Freedom and peace.
ออกโรงมารีวิววันนี้ครับ อยู่กับผมต้าคมสันที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะฮะ นี่ดูข้างหลังผม John Wick Chapter 4 เป็นเวลา สาม ปี จากภาค สาม มาภาค สี่ แต่ว่าผมขอบอกก่อนว่า ผมใส่สูทมาผิดสีนี่ก็ยังมีดินสอให้เป็นกิมมิคอยู่นะ ท่านผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะลืมเนื้อเรื่องไปแล้วก็ได้ ย้อนไปตอนภาคหนึ่งเนี่ยมิสเตอร์ John Wick ครับ คุณบาบายาก้าในตำนานนักฆ่าในตำนานครับ ไปที่ไหนมีคนตายที่นั่นเนี่ยเขา retire ไปแล้วฮะ แต่ว่าดันมีลูกชายฮะ ลูกชายมาเฟียสักแก๊งหนึ่งเนี่ย ไปขโมยรถ ขโมยรถไม่พอ ดันไปฆ่าหมามิสเตอร์ John Wick ซะ ก็เลยเป็นเรื่องราวล้างคงล้างแค้นกันในภาคที่หนึ่งนะ แล้วทีนี้พอมาในภาคสองเนี่ย มีผู้มีพระคุณของ John Wick เนี่ยรู้ว่า John Wick back in the game กลับเข้ามาในวงการแล้วก็เลยมาทวงบุญคุณครับ เป็นเรื่องราวอีลุงตุงนางยาว จนมาถึงในภาคสามฮะที่มีการตั้งป้อมปราการรับมือกับสภาสูงกับวินสตันครับในโรงแรมเดอะคอนติเนนทัลทีนี้เรื่องราวบานปลายครับ จนเราไม่รู้ว่ามันเป็นการหักหลังหรือว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันแน่ ซึ่งเราต้องมาดูกันในภาคนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราได้ยินมาว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ยาวที่สุด เพราะฉะนั้นมันรับประกันว่าความมันเนี่ยมันระเบิดระเบ้อแน่นอนจากแอคชั่นนี่เยอะแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ
Only comes after a good life.
สุดยอด สุดยอด สามชั่วโมงเมื่อกี้แบบที่สุดในชีวิตแล้วอะที่ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งของหนังแอคชั่น ในชีวิตเลยบ้างเนี่ย สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปถามคนอื่นกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ สาม ปีที่รอคอยภาค สี่ มา
ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆฮะ การต่อสู้ต่างๆ บอกว่าครบรสมาก
เราดู John Wick มาสามภาคแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วพอภาคสี่เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาจะมีมุกอะไรมาเล่นกับการที่คนเอาปืนยิงกันอีกวะ
อันนี้ไงมายืนกันอยู่สองคน
เออ
แล้วแบบมันเออมันทำได้เว้ย
แล้วมันทำได้แล้วทำมันทำได้ดีด้วย
สนุกมาก ๆ จริง ๆ ค่ะกับภาคนี้แบบมันมีทั้งดุเด็ดเผ็ดมัน แล้วก็ที่สำคัญแบบแอคชั่นกระดุเดือดมาก ๆ เลยค่ะ
สนุกมากคือคุ้มกับการรอคอยมากคือฉากเนี้ยบอกเลยว่าจัดเต็มฉากแอคชั่นที่มันอลังการมากๆ จากที่ภาคที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าฉากแอคชั่นอ่ะมันอลังการแล้วฉากเนี้ยคุณต้องมาดู
บอกเลยว่าโคตรสะใจ เป็นหนังแอคชั่นที่รู้สึกว่าดีมากๆในชีวิตเรื่องหนึ่งเนี่ย John Wick ไม่ใช่คนค่ะ ถ้าเป็นฉันฉันตายตั้งแต่ตั้งแต่วันสามนาทีแรกของเรื่องแล้ว
เซอร์ไพรส์ดอนนี่เยนไหมฮะ
เซอร์ไพรส์มันมันมาอย่างนี้เหรอเออ
ดอนนี่เยนคือที่เขาบอกว่าอยากจะเอามาให้เทียบเคียงตัวละครระดับ John Wick ได้ เขาทำได้จริง ๆ ครับ คือ ค่อยๆปูให้เรา ค่อยๆซึมซับกับตัวละครเขาเป็นตัวละครที่มีมิติมาก
บอกเลยว่าอาจารย์ที่เกี่ยวกับว่าฉากแอคชั่นของปีนี้อย่างนี้ต้องเป็นดอนนี่เยน
คะแนนความน่าดูเต็มสิบ
โอ้โหผมให้ร้อยพันหมื่นเลยครับกับ John Wick มันจริงๆฮะ
คือถ้าให้เป็นคะแนนเราก็คงให้เต็มเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราประทับใจ
โอ้ให้เต็มสิบครับเต็มสิบจริงๆ
ความรู้สึกหลังดูคือสิบเท่านั้น
ให้เต็มสิบเหรอคะถ้าให้เต็มสิบให้เก้าเลย
ผมว่าสักแปด
เต็มสิบเลยแพนชอบ
John Wick Chapter 4 ฮะสำหรับผมเลยนะ ผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยหลังจาก สาม ปีที่หายไป John Wick ภาค สาม มาภาค สี่ เนี่ยมันเข้ามาเติมเต็มหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ครับเพราะว่าแอคชั่นเนี่ยจัดเต็มมากกว่าเดิม ยาวกว่าเดิม มีฉากแอคชั่นเยอะกว่าเดิม แสงสีเสียง production อลังการงานสร้างมาก ๆสำหรับใครที่ดูภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค สาม มาแล้วนะ คุณไม่มีเหตุผลอะไรเลยก็ตามที่จะไม่มาดูภาคนี้ ภาคนี้แทบจะเป็นภาคที่ดีที่สุดของ John Wick เลยก็ว่าได้ฮะ ฟังผมเลยคุณไม่เสียใจแน่ ๆ ที่คุณจะไปทำการบ้านเรื่องนี้ เพื่อมาดูอะไรที่มันมันโคตรๆขนาดนี้ฮะ แล้วถ้าชอบคอนเทนต์ดี ๆ ของเราแบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม beartai BUZZ ของเราด้วยครับ ไปละ
You ain't real, hope ya. Y'all feel the rap.